เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผม Zee-Quest Gaming ตอนนี้อยู่ในเกม Fall Guys ซึ่งเพิ่งผมเพิ่งโหลดมาจาก Steam เลยนะเนี่ย เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลามาเล่นกันเลยดีกว่า เอาละครับ อันนี้มาถึงด่าน Gate Crash เอาตรงผมเพิ่งโหลดไป Steam แล้วก็ลองหัดเล่นไปนิดหน่อย งานนี้ผมมาพร้อมแล้ว อัดคลิปเตรียมพร้อม มา โอ้โห ด่าน เหมือนไม่ยาก แต่เห็นแล้วอุปสรรคโคตรเยอะเลยครับ ไป เอ้ยจุ๊บนี่ว่าแล้ว เอ้ยจุ๊บนี่ โอ้ย โอเคครับ เอ้ยอย่าผ่านได้เว้ย เอ้ยจุ๊บ Slide Evolution กระโดดข้ามไปอย่างว่าแมน ถอยไปเรียบร้อยครับ โอเค yes ไม่เสียแรงที่ซุ่มซ้อม เฮ้ย เดี๋ยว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  เมื่อกี้ Among Us ใช่ไหมนะ ล่วงไปแล้วด้วย ตัวสีแดง Imposter มาไง Bomberman ก็มา อ่าครับ คราวนี้มาด่านอะไรเนี่ย ชุด คริสซีอะไรเนี่ย เออ อะไรเนี่ย Navigate เออเฮ้ย เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย โอ้โหด่านนี้สีสันฉูดฉาดซะเหลือเกิน โอ้โห ดูดูดู มันไล่ทางให้เราดูยังไม่สุดเลยเนี่ย โอ้โห วนหนึ่งรอบ อ๋อต้องวิ่งสองรอบเหรอ ก็เอาสิครับ เฮ้ย โอ้วิ่งผ่านไปผ่านมา อีมาขวางทางกันสิวะ เอ้ยอย่า ไอ้ยะโอ้ย เอ้ยจ้ะ คนมันผ่านสักอย่างเออวาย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  โอ้ เอ้ยต้องตามกระแสอัชชาผ่านเว้ย อือหือ ว้าว มาแล้ว ว้าวขอบคุณ ข้าเห็นทางแล้ว ข้าเห็นทางแล้วครับท่านอาจารย์ ไอ้ชิ เฮ้ยนี่ คิดว่าแค่นี้เขาไม่ผ่านอย่างนั้นแล้วโอ้ยนอนต่อย โอ้ย ดีเป็นของเล่นราคาถูกเลย เฮ้ยระวังระวัง ไม่ทัน ไม่นะ อย่าเพิ่งดีกันลงไป มา เออ เออ เอาครับมาสู่รอบที่สองครับโอ้โห ปาร์ตี้โฮเมนาเด้ ไอ้เหี้ยไอ้ด่านแอควานนี่อีกแล้วเหรอโอ้โหตอนผมหัดเล่นนี้ไม่เคยผ่านเลยนี่จะผ่านไหมเนี่ยคุณพระ ไอ้เหี้ยด่านแอควานนี่อีกแล้วอ่ะ โอ้โหรอบสองมาเจอด่านแอควาน เห็นถึงความแอควานยังเห็นได้ชัด ทางที่เราจะผ่านไปได้ คือต้องลุย ถอยไปไอ้พวกฝูงพีโบ ไอ้พวกฝูงพีโบ ยู เข้าล็อกไปดิ เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ ไอ้ยะไอ้ยะฮ่า โอ้ย เอือก เอ้ยไป ยูฮู เอ้าโอ้โหไม่ทันครับ กระโดดเอาทางนี้ก็ได้ โอ้ยเจ็บ ไปแล้วเว้ยเข้าแล้วเรียบร้อยครับ เอาครับมาดูผู้เล่นคนอื่นกันหน่อยดิ อุ้ย โอ้ตัวครับผมกดผิด อีกคนนึงอ่ะ โอ้โหกำลังวิ่งฝ่ามาอย่างเมามัน โอ้โหเอ้า โอ้โหแม่งเกมนี้ยังกับโหดมันฮา นี่มันโหดมันฮาชัดๆเออเอาลวกไปแล้ว เงือ ผ่านเว้ย เอาละครับ ด่านต่อไปคือด่านอะไร แล้วมันมาซึ่งด่าน Airtime ฮึ เฮ้ย advance กว่าเมื่อกี้เหรอเดี๋ยวเธอ โอ้โห score point โอ้ ด่านเด้งดึงดึง โอ้โห จัมเปอร์แมน โอ้ วาย ยา ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยล่วง เอาให้ล่วงอ่า เออ เอ้ย มันยังไงครับเนี่ย ผมต้องผ่านด่านไปให้ได้ผมต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้ อัจชู ต้องลงหลุม อีกคนเดียว โอ้ไม่ทัน ยังไงครับเนี่ย ไม่จริง ไม่อย่าเพิ่งถีบข้าไม่ เออ สู้คิด again เอาละครับมาสู่รอบที่สามรอบสุดท้ายเอ่ออะไรเนี่ย Night Freeway ฮะ เฮ้ย โอ้โหด่านอัศวิน โหดมันฮาเวอร์ชันอัศวินก็มา ชีตเป้ง โอ้โหจะแยกเป็นชิ้นๆไหมเนี่ย เอาครับมา ถ้ารอบนี้ผมไม่ได้หนึ่งก็พอละพักไป let's go โอ้โหดูความหมุนของมัน เฮ้ยอย่ามาจับข้า ไอ้ยะ ไอ้ยะ คนมันจะผ่านสักอย่างอ่ะมันทำไมล่ะเออ ไอ้ยะ เร็วกว่าเดิมสิว้า ไอ้ว้า ก็ไม่ยอมแพ้หรอกก็ไม่ยอมแพ้หรอกก็ไม่ยอม อาจจะไปยอมแพ้กับไอ้ด่านแบบนี้กัน ใครจะไปยอมแพ้กันเล่า ใครจะไปยอมแพ้กันนะ โคตรโหด เออ อย่ามาเบียดกันสิเฮ้ย เฮ้ยเออ เฮ้ย เออผ่านแล้ว yes ว้ายอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เสียใจด้วยข้าเคยผ่านด่านนี้มาแล้ว อัดชั่ว เฮ้ย อัดอัส เข้าแล้วครับ yes เอาละครับมาดูเพื่อนคนอื่นกันมั่ง เอาหมาป่าไปแล้วนึง ไอตัวสีทอง number one ก็ไป กุบเข้าอยู่นั่นแหละ เอาหมาป่าสีชมพู ดำเมี่ยม เออ เฮ้ยเดี๋ยวออกกำลังกายอะไรเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้ครับดูหมาป่า เฮ้ยใครนี้ ดูจากใส่ชุดแล้วถ้าทางจะไปรอดทางจะลุ่ง เร็วๆจะหมดเวลาแล้ว เออ อีกสองคน อีกสิบห้าวินาทีครับ ที่เหลือคนคนที่เหลือเขาจะรอดมั่ง สิบ เก้า ไม่ทัน yes ไงล่ะ รอบแรก เอ้ยด่านแรกผ่านครับ <laughs> อ่าครับด่านที่สอง อ้าวปาร์ตี้ โพเมนาเด้มาอีกแล้วเหรอ อ้าวงานนี้ก็หวานหมูผมสิครับ อ้าว ด่านนี้ด่านซ้อมเลยเจอบ่อยแล้วมันก็เจออีกแล้ว โอ้โหด่านเอ็กหวาน แต่ว่าข้าเคยผ่านเจ้ามาแล้ว และข้าจะผ่านเจ้าให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ไป ใช้ไปฟูพีเพิลฟูพีเพิล ยาฮูลงลงลูลงลู อ่ะเฮือลงผิดรู ไม่เป็นไรครับลงผิดรูเราไปมันไปได้อยู่ เอส คนมันพยายามสักอย่างอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ เอสนี่หลบได้เว้ย เขาเรียกว่าหลบแบบ advance เอือก ไปเข้าไป ยาฮู เออ ไอ้กุ๊บ ไปละ ลง สู่ความว่างอันไกลโพ้นไม่ถึงว่ะ แต่นี่เราถึงอยู่ ลาก่อนทุกคนผ่าน ไงละมึงเอาละครับไปดูคนคนอื่นมั่ง หัวจรวด อ่านี่ชุดเหมือนเราเลย โอ้กัปตันกัปตันแจ็คสเปโร่หรือเปล่านะ อ่าครับโอเคครบคน <laughs> อ่าผ่านเว้ย นี่ดูนิ้วเลยยังไงก็ผ่าน <laughs> อ่าอ่าไปสู่ด่านสามแล้วเว้ย อ่าครับด่านสาม ขออย่าให้เป็นด่านที่มันยากเกินไปแล้วกันคำขอร้องล่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย โฮเวบอร์ด ฮะคราวนี้เป็นด่านบอร์ดหรือ อืมประเภทเอาตัวรอดด้วยชีตเป้งแล้วไง โอ้โหเข้าใจเลย นี่มันว่าไงดีอะ ชีต โอ้โห เห็นถึงความชีต ผ่านเด้อ อ่ะผ่านแล้ว บางคนมันจะผ่านนะโอ้โห งานนี้ได้กินกระนาวแน่ อย่ามากุ๊บอย่ามากุ๊บกุ๊บกุ๊บมันก็ได้ อย่าทิ้งข้าไว้คนเดียว ไอ้ เออน่ะกุ๊บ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  อ๋ออันนี้ต้องผ่านไปแล้ว ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้จ้ะ โอเคครับมา แอควันยิ่งกว่าคือไอ้นี่นี่แหละตายห่าละ เฮ้ย โอ้อะ เออ ไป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  โอ้อะ สามสองหนึ่งยิง yes โอ้โหผ่านกันได้หลายคนนะครับด่านนี้ ปิ้ว ไออีสานนี่พี่กูนี่เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันเหมือน รออะไรอยู่ครับเนี่ยเฮ้ยรออะไร ทำไมไม่ไป ครบคนครับเรียบร้อย <laughs> ด่านสามก็ผ่านแล้วครับเย้ นะครับต่อไปเป็นด่านอะไรด่านสี่ด่านสี่ด่านสี่ กรุบกรับกรุบกรุบกรุบกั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 บกรุบกรุบ ฮะฟรุต ด่านผลไม้ ด่านนี้ โอ้โห ต้องฝ่าผลไม้ที่กิ้งลงมาทับเราเลยเนี่ย โอ้โหตาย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 งานนี้ เอาไปสิครับรออะไร มาแล้วกระดานผลไม้ เอ้ยจ้ะ เออ คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรกันได้ยังงั้นเหรอ เอ้ย อย่ามาถูกกันนะเว้ย เจอถูกพลังของข้ามากเกินไปแล้ว เฮ้ย ลุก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  อย่ามากุบอย่ามากุบ เอ้ยผ่าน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  ไป โอ้ยโอ้โหโดนผลไม้ซ้ำเติม อ่ะ ไม่ยา หมดกันผลไม้ กล้วยส้มกินอยู่ทุกวันแท้ๆ เออ เออ ไม่ ไม่รอดซะแล้วครับท่านผู้ชมอ่า เอาละครับสำหรับคลิปเกม Fall Guys ผมก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ครับ โอ้ยหลังจากซุ่มซ้อมมาได้ลงคลิปครั้งแรกผมว่าก็น่าใช้ได้อยู่นะ สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาละครับขอพอแค่นี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ดูนะครับบ๊ายบาย